สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับก็อยู่กันกับกิจกรรม Aporia Raid Boss นะครับซึ่งวันนี้ก็จะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะหมดเวลานะครับในวันที่ สิบหก ธันวาคมเวลา สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับ Maintenance เนาะในช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเพื่อรับกิจกรรมตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือกิจกรรม Duelist Kingdom นะครับก็เกาะเปกาซัสเก็บ Starship นั่นเองนะครับกิจกรรมเปกาซัสเนี่ยเดี๋ยวจะมาวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ นะครับสำหรับกิจกรรม Aporia นะเดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันนิดนึงนะครับว่าสรุปแล้วเล่นเท่าไหร่ยังไงถึงจะได้ของครบบ้างนะครับใครยังไม่ครบจะได้เช็คไปด้วยเนาะในส่วนของ Treasure Box นะครับกดดูที่ขวาบนนี้ได้นะครับอ่ะแล้วก็ที่ Reward List นะครับอันนี้คือการ์ดที่ได้จากกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีการ์ดกับดัก ยู อาร์ สองใบนะครับ Chaos Infinity แล้วก็ Spark Breaker นะครับมีการ์ด เอส อาร์ ตรงนี้มีสามใบก่อนเนาะอ่ะเป็น Granel Attack นะครับ Weasel Attack สามนะครับแล้วก็ Soundproof แล้วก็จะมีในอ๋ออันนี้อันเดียวกันเนาะที่เหลือก็จะเป็นการ์ดระดับ R นะครับทั่วๆไปนะอ่ะก็เช็คได้ตรงนี้นะครับตรง Treasure Box ว่าได้ครบอย่างละสามใบเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับทั้งหมดมีห้าใบเนาะแล้วก็ในส่วนของการทำแต้มนะครับอ่า Cumulative Cumulative Reward นะครับก็ถ้าจะเอาของรางวัลทั้งหมดนะครับซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น achievement นะครับเป็นฉายานั่นแหละนะก็ต้องเก็บจนถึงยี่สิบเอ็ดล้านแต้มนะครับซึ่งจริงก็ไม่ยากนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยอ่ามันจะมีเหมือนโบนัสแต้มแถมมาให้นะครับเวลาเราชนะแบบทั้ง duel ธรรมดาเทอร์โบหรือว่า Assist Duel ไปช่วยเพื่อนเนี่ยก็จะได้ตกรอบหนึ่งประมาณแสนหรือบางบางทีก็ สองสาม แสนก็มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะหนึ่งรอบเนาะ auto duel ไปโหอันนี้มึนเลือดน้อยจัง <laughs> อ่าเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าถ้าเป็นบอสตัวที่เลือดน้อยเนี่ยอ่าแต้มมันก็จะได้น้อยตามไปด้วยนะครับอยู่ที่เลเวลของบอสนะครับจะเป็นแต้มพิเศษอยู่นะ อ่านี่เห็นไหมเราได้ Defeat Raid Boss นะครับ แต้มเพิ่มมาอีก สองแสน อันนี้ก็คือบอสเลเวล สองพันหนึ่ง นะครับ เนาะแต่เราไปช่วยตี ถึงจะตีได้นิดเดียวแต่ว่าก็ได้แต้มเยอะนะ เห็นไหมแต้มขึ้นมาถึง สองแสน นะครับ อย่างนี้ ยี่สิบ ล้านนี่เล่นประมาณ ร้อย รอบก็ครบแล้วเนาะ ใครที่ยังเก็บไม่ครบนะครับ ก็สามารถมา auto ได้นะ แค่ ร้อยรอบนะครับ แป๊บเดียววันเดียวจบเลยได้นะครับผม อ่ะสำหรับ deck ที่ เราแนะนำเราเคยแนะนำไปสอง deck แล้วนะครับ มี deck มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงละกันนะครับเผื่อใครอยากเอาไปใช้ฟาร์มเนาะ อันแรกนี่ก็เป็น deck ไกอานะครับ อ่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะ ใส่ Dark Flare Dragon หนึ่งใบนะครับ ใส่ไกอา The Fierce Knight Origin หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ไกอา Magical Knight สาม Curse of Dragonfire สามนะครับ ใส่ Field Galloping สองใบนะครับ ใส่กระจกมังกรหนึ่งใบนะครับ หรือหรือจะลด field แล้วมาใส่กระจกมังกรเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แล้วก็ Gateway Chaos สามใบนะครับอ่า Polymerization ใบฟิวชั่นสามใบนะครับ แล้วก็ Claw of Hermos สามใบนะครับ ในส่วน Extra Deck นะครับ ใส่แค่ไกอา The Magical Knight of Dragon นะครับสามตัว แล้วก็ Rocket Hermos Cannon นะครับสามโอเค skill ไม่ต้องนะครับ ตัวไหนก็เล่นได้นะ ใครที่แบบอยากเก็บเลเวลตัวละครนี่ก็มานั่งปั๊มได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองให้ดูแล้วกัน auto ไปโลด อ่า deck นี้ใช้ auto ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกประมาณร้อยหรือไม่เกินสองร้อยรอบเนี่ยวันเดียวน่าจะจบอยู่แล้วนะครับ auto อย่างเดียวไม่ต้องดูด้วยซ้ำ นะครับ แค่เปิดมือถือไว้ อ่า deck นี้นะครับ มันก็จะทำการฟิวชั่นเรียกอัศวินมังกรไกอาออกมานะครับ ซึ่งมันจะเรียกได้สองแบบก็คือเรียกแบบ ใช้ไกอาลงแล้วก็ Curse of Dragonfire หรือว่าใช้ใบฟิวชั่นฟิลเอาก็ได้นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัว bot นะมันจะ auto ติดตั้ง Claw of Hermos ให้เลยอัตโนมัตินะครับทำให้อัศวินไกอาเนี่ยตีได้สองรอบนะครับ ซึ่งจะทำ damage แล้วเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มไปอีกเท่าตัวนะครับ อ่ามันก็จะแรงมาก แล้วก็สามารถทะลุ def ได้ด้วยนะครับ ทะลุมอนที่ป้องกันอยู่ได้ด้วย อ่า นี่เพิ่มพลังตีซ้ำนะครับ นี่ turn แรกนี่พลังเพิ่มเป็น ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่มีกระจกมังกรมาเรียกมาอีกตัวนะครับ เป็นตัวที่สองตีไปหมื่นหนึ่งครับตีอีกทีตีกันเข้าไป อ่า อันนี้ก็จะเป็น deck ที่ auto ทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้ามือมันไม่เน่าไปตอนที่ ต <laughs> อนที่มันสุ่มมาตั้งแต่แรกนะ อ่าตีนะครับ โอเค อันนี้ก็สามารถทำแต้มได้แล้วก็จะเก็บได้ทั้งแต้ม แล้วก็ในส่วนของพวกของรางวัลรวมถึงแต้มรวมนะครับ เพื่อให้ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านได้ด้วยเนาะ อันนี้น่าจะได้สักเท่าไหร่ แสนห้านะครับ damage เราทำได้แสนห้าแล้วก็บวกกับ defeat ชนะบอสอีกแสนหนึ่งก็อีกได้อีกสองแสนห้าแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะอ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง auto ไปง่ายๆนะครับ อ่า ฟิลขึ้นนะ ฟิลแน่นอนเรียกมังกรมา ปึ๊บ อ่า ฟิวชั่น อ่า บอทมาจะเล่นแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันก็พอถูๆไถๆได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ deck ของไกอาเนี่ย มันจะต้องพึ่งไอ้เจ้า skill ของตัวยูกิอยู่แล้วนะครับ อ่า นี่นะ ถ้าเรียบร้อยนี่คือ มันก็จะตั้งเป็นตัวไกอา บอร์ดจะเป็นไกอานะครับ แล้วก็จะมีติดล็อกเก็ตเฮอร์มอสนะครับ ทำให้ตีได้สองครั้งนะครับ แล้วก็โจมตีทะลุได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าทำ damage ได้ดีอยู่นะสำหรับ auto deck นะครับ โอ้ติดเฮอร์มอสอีกตัวเหรอ อ๋อไม่ติด อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้ damage เท่าไหร่เอ่ย ได้ damage มาสองแสนนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าเป็น auto ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่แล้วก็มาตรงนี้ได้สองแสนแล้วได้โบนัสอีกสองแสนเป็นสี่แสนแล้วนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวของผมเมื่อกี้จากสิบเก้าล้านจะยี่สิบเอ็ดล้านแล้ว นะครับ ใครที่ยังเก็บไม่ครบก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีแถมอีก deck หนึ่งแล้วกัน อ่ะ อ่า ตัวนี้แล้วกัน อโพเลียผม จัดเป็น deck อันนี้ไว้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ผมไปจัดไปตัวไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ๋อ น่าจะตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็จะเป็น deck ซามูไรนะครับ อ่า ซามูไรก็จะมี Grandmaster Six Samurai หนึ่งตัวนะครับ Legendary คิซันนะครับหนึ่งตัว Secret Six Samurai ฟูมะสามอ่ะ ขอโทษนะครับ อ่า คิซันสามนะครับ แล้วก็ฟูมะสามนะครับ แล้วก็ Legendary of the Six Samurai สามนะครับ ใส่ใบช่วยจั่วอย่าง United ไปสองนะครับ ใส่ Call of Hermos ไปสาม Power of Guardian สามนะครับ แล้วก็ชิเอนโดโจสองนะครับ Extra Deck นี่ใส่แค่ Rocker เอ้ย Rocket Hermos Cannon นะครับ กับตัวชิเอ็นพอนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปลอง auto ให้ดูว่า ใช้งานได้เหมือนกันนะอันนี้นะครับ Assist Duel ไป โอเค โอ้ไพ่ขึ้นสวยเลย ปั๊บ ยูไนเต็ด โดโจ ลงซีเกต ลงคิซัน จัว ปั๊บ คิซันมาอีกตัวหนึ่ง ซิงโคร แล้วก็โดโจชิเอ็นมาเป็น ฟูมะ อ่า ซิงโครอีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ก็จะใช้เน้นการซิงโครเรียกชิเอ็นออกมานะครับ แล้วก็รอให้การ์ดเฮอร์มอสขึ้นมือนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มการโจมตีจำนวนการโจมตีได้นะ อันนี้อาจจะ damage น้อยไปนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่า ติดเฮอร์มอสแล้ว ไปไปเข้าไป ติดเฮอร์มอสอีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าว แต่ว่าบอทมันจะไปติดซ้อนตัวเดียวกัน <laughs> อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่ใช้ auto ได้นะครับ แต่ว่า damage มันจะค่อนข้างน้อยกว่านะครับ แต่ก็เน้นจำนวนรอบเอาก็ได้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมีโบนัสแถมอยู่นะครับ อันนี้ได้ไม่ถึงแสนเอง ได้แปดหมื่นนะครับ แล้วก็ได้โบนัสมาอีกแสนห้านะครับ ก็ได้ทั้งหมดสองแสนสามนะ ก็ถือว่ารอบหนึ่งประมาณสองแสนนะ ก็โอเคนะครับ เนาะ เล่นสักร้อยรอบนี่ก็น่าจะได้แล้วนะครับ สำหรับรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันให้ครบด้วยนะ ใครที่ยังไม่ครบปั๊มเลยนะครับ วันนี้จริงๆช่วงกลางคืนช่วงเย็นก็น่าจะได้นะ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงกิจกรรมหน้าเกาะเปกัสซัสนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็เกมแนวอนิเมะต่างๆนะครับ รวมถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดแนว อื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ